สวัสดีครับ วันนี้มาติดเบาะ นาวาร่านะครับ NP 300นี่ติดเบาะแคป แล้วก็เบาะคู่หน้านะครับ สีดำและชมพู ติดนอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่ที่ ฉลองกรุง 27 เบาะแคปเป็นของใหม่นะครับ เป็นแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูป เราจะแกะของเดิมออกแล้วก็ติดตั้งใหม่ ราคา 5,200 บาทนะครับ สามารถเปิด เอาเครื่องมือได้นี่ ก็จะวางบล็อกพอดีเลยนะครับ 5,200 บาทครับ นั่งสบายครับผม แล้วก็คู่หน้า 2,800 บาท หุ้มแบบสวมนะครับ สวมทับเบาะเดิม หนังหนาเลือกสีได้ลาย VIP หรือจะเอาลายธรรมดาก็ได้นะครับ คันนี้ขาดแค่พื้นถ้าได้พื้นเนี่ยก็จะครบเลย ชุดนี้ 8,000 บาทนะครับเบาะแคป 5,200 คู่หน้า 2,800 เป็น 8,000 บาทพอดีนะครับ สามารถจ่ายบัตรสวัสดิการได้นะครับ หรือว่าเราชนะก็ได้ หรือจะเป็น มาตรา 33 ก็ได้เหมือนกันนะครับ คันนี้นาวาร่าปี 2018 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ